สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ คุณผู้ชมมาดูหนอนนะคะ ตื่นเช้ามานะคะเดินสำรวจสวนนะคะ เจอหนอนนะคะที่ต้นมะนาวนะคะตัวเบ้อเลยค่ะคุณผู้ชมนี่มากัดกินใบนะคะ สภาพนะคะหนอนของแม่วีนะคะมากัดกินใบนะคะตรงยอดอ่อนนะคะ แล้วเมื่อกัดกินใบนะคะจะทำให้นะคะยอดของมะนาวนะคะไม่แตกยอดนะคะหยุดการเจริญเติบโตนะคะเพราะว่าเจ้าหนอนน้อยตัวนี้นะคะ หนอนนะคะเป็นอ่าศัตรูพืชนะคะที่มาคอยกัดกินใบนะคะต้นพืชนะคะต้นไม้ของเรานะคะนี่อยู่ต้นมะนาวนะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะตัวเบ้อเลยโอ้โหนะ แล้ววันนี้นะคะแม่วีก็จะมากำจัดนะคะหนอนตัวนี้เลยค่ะซึ่งจะมากัดกินใบนะคะต้นมะนาวของแม่วีนะคะอ่า นี่เลยค่ะคุณผู้ชมอ่าเลือกกัดแต่กินใบอ่อนๆนะคะอ่ากินที่แซ่บๆด้วยนะคะนี่ค่ะ กัดกินใบซะ ดูซิต้นมะนาวของแม่วีนะคะ กำลังจะเจริญเติบโตนะคะมาเจอเจ้าหนอนตัวนี้นะคะกัดกินใบนะคะกินยอดนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีพวกเพลี้ยนะคะพวกแมลงนะคะมดนะคะต่างๆนะคะที่นี่ค่ะ กำลังเริ่มนะคะโอ้โหเจออีกตัวหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้ยดูไปดูมาเจออีกแล้ว สองตัวแล้วค่ะตายต้นมะนาวของแม่วี โอ้โหสีเขียวกลมกลืนมากเลยนะเจ้าหนอน เดี๋ยวแม่วีก็จะใช้สูตรนี้เลยนะคะที่จะมาจัดการกับเจ้าหนอนน้อยตัวนี้นะคะโอ้พลิกไปพลิกมาดูนะคะโอ้โหสีเขียวกลมกลืนกันมากเลยค่ะ โอ้โหเยอะแยะเลยต้นมะนาวต้นนี้นะคะ แล้วแม่วีจะมาจัดการกับเจ้าหนอนตัวนี้เลยนะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นอันนี้ก็จะเป็นยาเส้นยาสูบนะคะสำหรับยาเส้นยาสูบนะคะก็จะมีกลิ่นเหม็นฉุนนะคะ สามารถนะคะกำจัดไล่หนอนนะคะหนอนกินใบเพลี้ยนะคะเพลี้ยแป้งนะคะมดแมลงต่างๆนะคะเพราะว่านะคะกลิ่นฉุนของอ่ะยาเส้นยาสูบนะคะซึ่งศัตรูพืชนะคะจะไม่ชอบกลิ่นนี้แล้วก็จะหนีไปเลยนะคะ และแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ซึ่งน้ำส้มสายชูนะคะก็จะมี ฤทธิ์ในการนะคะขับไล่หนอนเพลี้ยแมลงต่างๆนะคะที่มารบกวนต้นพืชผักนะคะ เพราะว่านะคะน้ำส้มสายชูนะคะจะไปอุดตันระบบหายใจของศัตรูพืชต่างๆนะคะทำให้ศัตรูพืชนะคะ หนีแล้วก็ตายในที่สุดเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะสำหรับน้ำยาล้างจานก็จะเป็นสารจับใบจับเกาะนะคะเพื่อที่จะช่วยให้ทุกอย่างนะคะที่ที่เราผสมเข้าไปนะคะ ไปเกาะที่ใบของต้นพืชนะคะพวกแมลงมดหนอนต่างๆนะคะเพลี้ยนะคะจะไม่มาเข้าใกล้นะคะแล้วก็จะหนีไปเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีจะนำนะคะอันนี้ก็จะเป็นยาเส้นยาสูบนะคะใส่ในภาชนะอะไรก็ได้นะคะที่เรา สามารถใช้หมักได้นะคะเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราเติมน้ำลงไปเลยนะคะเติมน้ำลงไปให้เต็มเลยนะคะ แล้วเราก็คนนะคะคนให้นะคะอ่า เราก็คนนะคะอ่ายาเส้นยาสูบนะคะผสมกับน้ำนะคะคนให้ทั่วเลยนะคะจากนั้นให้นำไปหมักไว้ หนึ่งถึงสอง คืนนะคะ การหมักก็ต้องปิดฝาด้วยนะคะชม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นนะคะที่แม่วีหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งถึงสอง คืนนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะน้ำก็จะเปลี่ยนไปนะคะสีน้ำของยาเส้นยาสูบนะคะที่เราหมักไว้นะคะนี่ค่ะ จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำนะคะมากรองเอาแต่น้ำเลยนะคะ ถ้าไม่กรองนะคะเวลาเรานำไปฉีดพ่นนะคะจะทำให้อุดตันนะคะอุดตันฟอกกี้ของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรา กรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ แล้วเมื่อเรากรองได้แบบนี้แล้วนะคะจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำน้ำเปล่าของเรานะคะสามลิตรนะคะแล้วให้คุณผู้ชมนะคะนำภาชนะเป็นแก้วเป็นอะไรก็ได้นะคะเราจะ ใช้นะคะอัตราการใช้นะคะ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ น้ำของเรานะคะน้ำหมักนะคะยาเส้นยาสูบของเรานะคะหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ หนึ่งแก้วแบบนี้นะคะเราใส่ลงไปในน้ำเปล่าสามลิตรนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ ก็หนึ่งแก้วแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็ผสมลงไปเลยนะคะ จากนั้นน้ำยาล้างจานนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็นำไปฉีดพ่นหนอนนะคะ หนอนกินใบนะคะ พวกเพลี้ย พวกมดแมลงต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะ เขย่าแล้วนะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ นำไปฉีดพ่นกำจัดหนอนนะคะ หนอนกินใบนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ แม่วีก็จะค่อยๆนะคะ นำไปผสมน้ำนะคะ ฉีดพ่นนะคะ พวกต้นไม้ของเรานะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วแม่วีจะจัดการกับเจ้าหนอนน้อยตัวนี้เลยนะคะ ด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่เลยจ้า ให้โดนตัวหนอนเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้สูตรนี้นะคะ สักครู่นะคะ เจ้าหนอนของเรานะคะ ก็จะมีอาการนะคะ นี่ค่ะ ฉีดให้โดนตัวหนอนเลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมนี่เลยจ้ะฉีดพ่นไปเลยนะคะ ตัวหนอนนะคะ นี่ดูไปดูมานะคะ ก็เจอหลายตัวเลยนะคะ เพราะว่านะคะ สีเขียวกลมกลืนกันมากเลยค่ะ พ่นให้โดนเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะแม่วีจะมาให้ดูนะคะว่าอาการของหนอนนะคะ เมื่อโดนสูตรนี้เข้าไปนะคะ ตายเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วนี่เลยค่ะผลงานนะคะ ประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะหนอนของเราก็จะตายแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า เจ้าหนอนของเราก็สิ้นฤทธิ์แล้วนะคะด้วยสูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะตายแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ตายแล้วนะคะ นี่ และสำหรับตัวนี้นะคะก็ตายเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ โอ้มีตั้งหลายตัวนะคะเดี๋ยวแม่วีก็จะต้องหาอีกนะคะเพื่อฉีดพ่นให้เขาตายไปเลยนะคะต้นมะนาวของแม่วีก็จะได้นะคะ แตกยอดแตกใบออกมาอีกเยอะๆนะคะนี่ค่ะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมหนอนสองตัวนะคะที่แม่วีได้จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ด้วยสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่กำจัดหนอนนะคะหนอนกินใบนะคะพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆนะคะนี่ค่ะ มากัดกินใบมะนาวของแม่วีนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า เมื่อเรากำจัดหนอนไปแล้วนะคะให้คุณผู้ชมนะคะฉีดพ่นนะคะให้ทั่วอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะป้องกันและกำจัดนะคะนะคะต้นมะนาวของเรานะคะหนอนกินใบเยอะแบบนี้นะคะอ่าเราฉีดพ่นเลยค่ะป้องกันและกำจัดไว้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะก็ลองนำไปนะคะกำจัดหนอนกินใบของเรานะคะตามต้นพืชนะคะ ต้นพืชของเราก็จะได้แตกยอดแตกใบมาใหม่แบบนี้นะคะจะได้สวยๆงามๆนะคะติดดอกออกผลมานะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ